ปัญหามรดกที่สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและบ่อยครั้งพบหลายสาเหตุที่สร้างปัญหานี้เช่นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ย่ำแย่ความขัดแย้งเรื่องการแบ่งทรัพย์สินการขาดการวางแผนหรือแม้กระทั่งปัญหาภาระหนี้สินสำหรับกรณีที่ทายาทไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องจัดการมรดกนะคะว่าจะแบ่งปันกันยังไงดีนะคะต่างมีความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ กเก่าง่าย,ายสๆสัๆส้นๆก็คือมีการแย่งมรดกกันนั่นเองนะคะก็สามารถเดินทางมาที่สำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อทำการไกล่เกลี่ยได้นะคะโดยเรียกคู่กรณีหรือว่าทายาททั้งหมดนะคะมา คุยกันตกลงกันนะคะถ้าตกลงแบ่งกันได้ทางสำนักงานอายการก็จะทำสัญญาประนีประนอมในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้ทุกฝ่ายนะคะตามความยินยอมนะคะตามที่ตกลงกันการช่วยเหลือของสคอชอในการแก้ปัญหามรดกเพื่อทำการไกล่เกลีย่ยโดยเรียกคู่กรณีหรือทายาททั้งหมดมาคุยกันตกลงกันเพื่อลดความขัดแยง้งและลดปริมาณคดีที่ต้องขึ้นสู่ศาล โดยการเข้ายื่นคำร้องเพื่อตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงตรวจเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณานำไปสู่การไกล่เกลีย่ยโดยจะมีเจ้าหน้าที่อายการทำหน้าที่คนกลางหาแนวทางข้อตกลงร่วมกันแล้วสามารถนำสัญญาตัวนี้นะคะไปฟ้องร้องกันได้ภายหลังหากมีข้อพิพาทเกิดขึ้นค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้อง ให้ทญญายาททุกคนนะคะเข้ามาเจราจาด้วยนะคะเราจะมีหนังสือไปแจ้งให้กับทญญายาททราบนะคะว่ามีผู้ต้องการเจราจากับท่านเรื่องการแบ่งปันซับม์มรดกนะคะถ้าเขายินดีที่จะมาเจราจานะคะเราก็จะดําเนินการเจราจาให้นะคะหากการไกล่เกลีย่ยประสบผลสําเร็จและตกลงกันได้เจ้าหน้าที่จะทําการบันทึกข้อตกลงรายละเอียดการเจราจาให้คู่กรณีทุกคนลงชื่อรับรอง ซึ่งบันทึกข้อตกลงนี้มีผลผูกพันทางกฎหมายช่วยให้ปัญหายุติลงโดยไม่ต้องบังคับคดีขึ้นสู่ศาลแต่หากไกลเกลี่ยมไม่สำเร็จคู่กรณีไม่สามารถตกลงกันได้เจ้าหน้าที่อายการ จะให้คำแนะนําในการดําเนินคดีทางศาลต่อไปแต่ว่าถ้าตัวทายาทคนใดคนนึงเนี่ยเขาไม่มานะคะหรือมาแล้วไม่เจราจานะคะของสำนักงานอายการก็จะทำการยุติเรื่องไปนะคะให้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลกันต่อไปค่ะ